มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีเปิดโชว์รูม VOLT City EV รถไฟฟ้าที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมือง ในระยะสั้นอย่างลงตัว ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่น่ารักและทันสมัย ความกว้างขวางภายในที่ไม่เล็กอย่างที่คิด ระบบความปลอดภัยที่เพียงพอสามารถชาร์จไฟที่ปลั๊กบ้านได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย Wall Box ที่เป็นต้นทุนเพิ่มของคนใช้ EV ในปัจจุบัน นายนิธิจุลทัศน์ กรรมการผู้จัดการ VOLT City EV อุบลราชธานีได้กล่าวว่า VOLT City EV เป็นรถไฟฟ้า 100% มีราคาตั้งแต่ 300,000 กว่าบาทไปจนถึง 400,000 กว่าบาท ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% ที่ราคาถูกที่สุดในประเทศไทย ทางร้านได้มีการนำรถไฟฟ้าเข้ามาจำหน่าย เนื่องจากเดิมขายรถมือสองอยู่แล้ว และมองว่าในอนาคตรถไฟฟ้าจะเป็นที่ต้องการ และนิยมในประเทศไทยมากขึ้น โดยสาเหตุที่ต่างๆกันว่า ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันแพง มลพิษที่มีจำนวนมาก คนก็หันมามองรถไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ ในต่างประเทศเริ่มใช้กันทั่วเมืองแล้ว ปัจจุบันในไทยกำลังนำเข้ารถไฟฟ้า ทางเราจึงมีความต้องการที่จะนำรถไฟฟ้าเข้ามาจำหน่ายให้กับคนอุบลราชธานี จุดเด่นของรถไฟฟ้า VOLT City EV คือดีไซน์รูปลักษณ์ของตัวรถจะมีความน่ารัก คันเล็กกระทัดรัด เหมาะกับคนขับขี่ในเมือง และประหยัดน้ำมัน เพราะเป็นรถไฟฟ้า 100% สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุด 200 กิโลเมตร ภายในของรถถือว่าครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบการเชื่อมต่อโทรศัพท์ที่สามารถแชร์สกรีนจากโทรศัพท์ เราไปที่หน้าจอได้ มีกล้องเซ็นเซอร์ในการถอย เป็นเบาะหนัง มีให้เลือกทั้ง 2 รุ่น ทั้ง 3 ที่นั่งและ 5 ที่นั่ง ส่วนโหมดการขับขี่จะมี 2 โหมดคือโหมด Eco กับโหมด Sport โดยโหมด Eco คือจะจำกัดความเร็วไว้ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนโหมด Sport ใช้ในเวลาที่ต้องการขับรถในความเร็วสูง ความเร็วจำกัดอยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับรุ่น VOLT City EV 3 ประตูจะมี 5 สีคือ สีขาว สีครีมโค้ก สีเขียว สีแดง สีชมพู ส่วน 5 ประตูมี 6 สี เพิ่มขึ้นมาอีก 1 สีคือ สีเทาแลมโบ ในเรื่องของสถานที่ชาร์จแบตเตอรี่ รุ่น VOLT City EV จะมีสายชาร์จพกพาให้ สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลย ไปที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ไปที่ทำงานหรือที่บ้านก็สามารถเสียบชาร์จได้ ไม่จำเป็นต้องติดตั้งกล่อง หรือไปชาร์จที่ปั๊ม ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าตอบโจทย์คนในเมือง และคนที่ต้องการประหยัดน้ำมัน ซึ่งช่วงนี้มีราคาน้ำมันแพงขึ้น และยังช่วยลดมลพิษ ลดภาวะลดโลกร้อนได้อีกด้วย หากชาวอุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงสนใจรถไฟฟ้า VOLT City EV สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ VOLT City EV อุบลราชธานี ตั้งอยู่ที่บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานี สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 090-521-4444 หรือเพจ Facebook มงคลคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานี
จุดเด่นนะครับก็คือดีไซน์รูปลักษณ์นะครับของตัวรถเนี่ยจะมีความน่ารักนะครับ แล้วก็คันเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการขับขี่ในเมือง แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะเป็นรถไฟฟ้า 100% ครับผม
ค่ะภายในเป็นยังไงบ้างคะระบบ
ภายในนะครับก็ถือว่ารถในราคา rate แค่ 3-4 แสนนะครับ ออปชั่นที่ให้มาถือว่าครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็น ระบบการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับที่ สามารถ share screen จากโทรศัพท์เราขึ้นไปที่หน้าจอได้ มีกล้องถอยเซ็นเซอร์ถอยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังด้วย มีให้เลือกทั้ง 2 รุ่นทั้ง 3 ที่นั่งแล้วก็ 5 ที่นั่งครับผม ของ VOLT City EV ของเราเนี่ยจะเป็นแบบมีสายชาร์จพกพาให้นะครับ ก็คือเราสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลย เหมือนโทรศัพท์นะครับ มีปลั๊กเนี่ยเราก็เสียบชาร์จได้เลยครับ เพราะฉะนั้นไปที่ไหนก็ตามไม่ว่าร้านอาหารไปที่ทำงานหรือที่บ้านเนี่ยเราสามารถเสียบชาร์จได้เลย ไม่จำเป็นต้องติดตั้งกล่องหรือไปชาร์จที่ปั๊มนะครับ เพราะตอนนี้เรามีสายชาร์จให้อยู่แล้ว ถือว่าตอบโจทย์สำหรับ คนในเมืองเลยครับ แล้วก็คนที่ต้องการประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันก็ราคาแพง ตัวนี้ก็จะมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน และยังช่วยลดมลพิษโลกร้อนได้ด้วยครับผม เบอร์ติดต่อนะครับ 0905214444 นะครับ 0905214444 นะครับ หรือเพจของ Facebook ทางร้านนะครับ ก็จะเป็น VOLT City EV อุบลราชธานีนะครับ สามารถโทรมาหรือว่าทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถได้เลยนะครับ เพราะรถของเราเนี่ยมี warranty ให้นะครับ 5 ปี 120,000 โล เพราะฉะนั้นเรื่องแบตเตอรี่ เรื่องมอเตอร์ เรื่องการใช้งานต่างๆเนี่ยหายห่วงได้เลยครับผม